เราเกิดมาคนเดียว เราไปคนเดียวก็จริง แต่เราอยู่ร่วมกันบนโลกใบนี้ เราก็ได้มีการหยิบยื่นมือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ว่าเหตุการณ์ใด มหาอุทกภัย ภัยพิบัติใดๆ คนไทยก็ต่างที่จะหยิบยื่น แรงกาย แรงใจ แรงทรัพย์ ทุกอย่างที่จะช่วยเหลือกัน และการที่ได้ช่วยเหลือกันนั้น มันเป็นบุญในใจ บุญนี้มันจะเป็นที่พึ่งของเราต่อไป แต่เริ่มต้นบุญเกิดจากความสุขใจที่เรานั้นได้สละ สละแรงกาย สละแรงใจ และเรายังได้ความสุขที่เกิดขึ้นจากรอยยิ้ม จากผู้ที่เรานั้นได้ช่วยเหลือ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ได้เห็นเขาได้ต่อชีวิตขึ้นอีกครั้ง จากการที่เรานั้นได้ยื่นแรงกาย ยื่นแรงใจ ยื่นแรงทรัพย์ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นความน่ารักของคนไทยที่ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทำให้โลกนี้มันน่าอยู่ ทำให้ประเทศนี้มันร่มเย็น หากเรานึกถึงแต่ตัวเอง นึกถึงแต่ตัวเอง มันจะกลายเป็นความเห็นแก่ตัว สุดท้ายตัวเราเมื่อเห็นแก่ตัวมากไป มันจึงไม่เห็นผู้อื่น มันจึงพาตัวให้เดือดร้อน แต่การที่เรานั้นได้นึกถึงผู้อื่นด้วย สละเวลา สละแรงกาย สละแรงใจ สละแรงทรัพย์ เพื่อที่จะได้ไปจุดชีวิตให้คนอื่นเขาได้ไปต่อได้ บางคนเจออุทกภัย หมดทรัพย์หมดทุกอย่าง แต่มีคนไปต่อ ต่อให้กับเขา ต่อโอกาส ต่อทรัพย์ ต่อเวลา ต่อแรงกาย ต่อแรงใจให้กับเขา ทำให้เขานั้นไปต่อได้ ดังนั้นยามใดๆก็แล้วแต่ คนไทยไม่ทิ้งกัน และที่สำคัญคนไทยจะต้องไม่ทิ้งการทำสมาธิ เพราะมันเสริมสร้างแรงใจที่จะผลักดันชีวิตให้ไปต่อได้เช่นเดียวกัน สมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร